ในส่วนของระบบราชการ เรารู้จักกันว่าระบบราชการนั้นเช้าชามเย็นชาม อืดเป็นเรือเกลือ ล้าสมัย สร้างภาระ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน สรุปเรารู้สึกว่าระบบราชการไม่ค่อยเป็นมิตรกับประชาชน ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะปรับปรุงแก้ไขมันอย่างไร แน่นอนครับเราจะปล่อยให้มันอยู่ในสภาพอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ ประเทศจะล่มจม ถ้าเราไม่ทำให้ประเทศของเราเป็น Better Thailand ประเทศไทยย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกหยัน ถ้ากฎหมายดี ระบบราชการดี ไม่มีคอร์รัปชัน เราย่อมก้าวทันโลกนี้อย่างแน่นอน